ระหว่างที่ได้นั่งอยู่ที่ท้ายเรือก่อนจะพลัดตกลงไปกลางแม่น้ำเนี่ย กลุ่มเพื่อนได้วกเรือกลับไปค้นหาแล้ว แต่ก็ไม่พบนะครับ
โมอาจจะ ว่ายไปแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจาก บ้านใดบ้านหนึ่ง ก็แจ้งมา ได้เลยนะฮะแจ้งมาด่วนเลยนะฮะตอนนี้เลยนะครับ ในเพจพี่เปิ้ลนาครหรือใน สื่อไหนก็ได้นะฮะช่องไหนก็ได้นะฮะเพราะทุกคนตอนนี้กำลังช่วยกัน ตามหาอยู่ฮะ
หัวใจเราเนี่ยมันเต้นมันเต้นหนักกับน้องโมยังไม่ได้คุยค่ะยังไม่ได้คุย
อ๋อ ครับ
คือพักนี้เนี่ยเขาจะ ออกเที่ยวทุกวันเลยปกติเขาไม่เที่ยว
ตราบใดที่เรายังไม่เจอผมว่าน้องโมต้องปลอดภัยครับ
คุณแม่ว่ามันปิดไม่ได้หรอกนะ มันปิดข่าวไม่ได้
แล้วแล้วเรื่องกรณีที่ว่าเพื่อนของพี่แตงโมให้มีการปิดข่าวจากให้คุณแม่ปิดข่าวเนี่ยคือยังไงคะพี่
อ๋อเรื่องที่เกิดขึ้นน่ะไม่ไม่ไม่ใช่ปิดข่าวคนที่สายปริศนาคือพี่เอง
อืม
อันนี้พี่ชี้แจงก่อนนะ
อ๋อ ค่ะ
คือพี่เองพี่โทรให้แม่เขามาที่โป๊ะ ใช้คำนี้ก่อนโทรมาที่โป๊ะที่พี่อ่ะอยู่ เพราะโป๊ะเนี้ยพี่ใหญ่คุยกับเจ้าหน้าที่แล้วกู้ภัยอ่ะเขาบอกว่าไม่ว่าจะพบร่างน้องเป็นหรือตายหรืออะไรก็ตามอ่ะ เขาจะมาขึ้นโป๊ะนี้ก่อนก่อนหกโมงเช้านะถ้าเจอ
ผู้ประสบภัยเองแตงโมเองไม่ไม่ได้ลอยแบบทะลึ่งน้ำไม่ได้ลอยเลี้ยงตัวเองอยู่ ก็จังหวะที่จะวนกลับมาเพื่อเพื่อจะมาช่วยเหลือเพื่อเห็นพิกัดแบบชัดเจน ก็เป็นไปได้ แล้วก็บวกกับกลางคืนเนี่ยครับมืดด้วย
เจอเนี่ยเจอแน่นอนค่ะ แต่ว่าจะเจอตอนไหนแค่นั้นเอง
ไปทุกจุดแล้ว ทุกจุดแล้วหมดแล้ว
คิดว่าลงมาตั้งแต่ท่าไหนครับเนี่ย
น่าจะระยะ นะ
ลงมาตั้งแต่ท่าไหนครับ
ท่าน้ำนนท์
ลงท่าน้ำนนท์
ท่าน้ำนนท์แล้วก็
แล้วไปสุดเมื่อกี้ไปสุดที่ไหนมาเอ่ย
เลาะซ้ายเลาะเลาะซ้ายทีขวาทีไปตรงนู้นเลย
ประเด็นนะครับ เรื่องของของความประมาท เล่นกันผลักกันอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวต้องต้องดูในในรายละเอียด
หรือมีเงื่อนงำไหมคะคนพลัดตกน้ำตกเรือเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทุกคนก็บ่ายเบี่ยงที่จะมา
ครับ คน สาธารณะนะครับของคนของประชาชนก็ก็คงไม่อยากจะ มาพบผู้สื่อข่าวเยอะ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fan page TrueInside เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ